สวัสดีค่ะพี่น้องแม่น้อยจะมานำเสนอเมนูที่แม่น้อยกินสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ เคยบอกให้พี่น้องฟังในคลิปวังมือวันศุกร์นะคะ นี่คือเมนูข้าวข้าวราดกระเทียมเจียวหมูเนาะคะในสูตรสมัยเป็นเด็กน้อย อันนี้เอามารำลึกความหลังให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อ่าอันนี้ก็คือน้ำมันหมูที่ติดหนังนะคะ เอาแบบที่ติดหนังหั่นน้อยๆนะคะ มาเจียว หั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆนะมาเจียวก่อนนะคะ เจียวให้มันหอมเหลืองก่อนจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ มันหอมเหลืองกรอบพุ่นละค่ะ อันนี้แม่น้อยใส่น้ำมันลงไปหน่อยเดียวเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันในหมูในหมูก็สิออกมาอีกนะคะ เขาก็จะพัดแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆจนมันหอมเหลืองนะคะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งต่อว่าแม่น้อยสิกินจังไหนผสมจังใดนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองก่อน การเจียวของแม่น้อยแม่น้อยจะเจียวเป็นสองรอบนะคะ รอบแรกแม่น้อยจะเจียวด้วยไฟแห้งแล้วก็ให้น้ำมันมันออกมา แล้วก็ จะยกออกไว้ก่อน แล้วก็จะสิมาเจียวใหม่หมายถึงว่าพักให้น้ำมันมันเย็นก่อน เหมือนกับการร่วนคล้ายๆกับการร่วนแล้วก็บีบเอาน้ำมันออกมาสักหน่อยนึงแล้วก็จะพักทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็จะเอามาตั้งกระทะใหม่อีกรอบนึงนะคะแช่ไว้ในน้ำมันจังซี่แหละค่ะ เพื่อว่าแม่น้อยจะให้หนังมัน หนังหมูที่ติดมานะคะ มันกรอบ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เมื่อแม่น้อยทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วนะคะแม่น้อยก็มาตั้งเตาอีกทีนึงนะคะแม่น้อยก็เลยตักออกนะคะ ตักไม่ได้บ่ได้ตักออกจากน้ำมันแม่น้อยก็แช่ไว้ในน้ำมันจังซี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็มาตั้งเตาแล้วก็เจียวกันอีกเทื่อนึงแล้วก็ตักน้ำมันออกแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะเมื่อฮ้อนแล้วก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ มันก็จะแตกปกเป๊กปกเป๊กนะคะ ตรงหนังมันนะคะ มันก็จะมีความแตกระเบิดของน้ำมันบ้างนะคะ แต่ถ้าเราคนไปเรื่อยๆมันก็จะบ่อันตรายนะคะ ในช่วงนี้ผู้ใดผู้ใดที่ซื้อหนังหมูมาจากเมืองไทยนะคะ ถ้าเป็นหนังหมูอันหมูติดติดหนังไอ้น้ำมันหมูติดหนังเนี่ยถ้าซื้ออยู่เมืองไทย มันจะบ่มีความเค็มเขาใส่ให้เขาก็สิใส่เกลือลงไปในช่วงนี้หน่อยนึงนะคะให้มันมีความกรอบ แต่ว่าสำหรับสาวๆแม่น้อยใส่ลงไปแล้วนิดนึงนะคะ เกลือที่บ่ใส่หลายเพราะว่าแม่น้อยซื้อซื้อหมูติดหนังซื้อน้ำมันหมูติดหนังแบบนี้มามันเป็นน้ำมันหมูติดหนังที่เขาหมักเกลือมาแล้วถ้าใส่หลายมันก็สิเค็มนะคะ เวลามากินมันจะกินบ่ได้นะคะแต่แม่น้อยก็สิใส่ลงไปนิดเดียว เพื่อให้เพิ่มความกรอบน่ากินนะคะเขาก็สิได้กระเทียม อ่ากระเทียมเจียวหมู หมูเจียวกระเทียมแบบ น่ากินเนาะค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้หนังเฮามันบ่บ่เหนียวน่ะนะค่ะเวลาเจียวแล้วน่ะหนังเฮาสิบ่เหนียวมันก็สิกรอบก็สิน่ากินกว่าเห็นบ่คะพอเฮาทอดสองเทื่อนะคะเฮาเจียวสองเทื่อมันก็สิเป็นจังซี่เนาะค่ะ พอมันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ พอมันเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวแม่น้อยก็จะขออนุญาตตักน้ำมันออกก่อนนะคะจังสิใส่กระเทียมลงไปนะคะ เนี่ยเริ่มแตกปกเป๊กปกเป๊กนะคะเดี๋ยวตักน้ำมันออกก่อนแป๊บนึงจากนั้นก็เคี่ยเคี่ยน้ำมันหมูขึ้นมาฝั่งนึงนะคะใส่กระเทียมที่เราทุบไว้นะคะ ลงไปค่ะ เจียวให้เหลืองก่อนนะคะ เคี่ยวน้ำมันหมูขึ้นไว้ก่อนนะคะ หรือถ้าผู้ใดบ่ถนัดกระทะบ่เป็นใจก็ตักน้ำมันหมูออกก่อนนะคะ ตักกากหมูที่เราเจียวไว้ขึ้นไว้ก่อน เราสิเจียวกระเทียมให้มันเหลืองก่อนนะคะ เนี่ยพอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็เอาหมูลงมาผัดใส่กันค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่คือน้ำมันเจียวเฮานะคะ เดี๋ยวเราจะไปราดข้าวเราก็จะไปปรุงกินในถ้วยในหม้อนะคะเอาในถ้วยนะคะรอแป๊บนึงค่ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะเอาข้าวลงมาคลุกนะคะ บ่ได้ผัดนะคะเอาลงมาคลุก ผู้ใดสิคลุกในจานก็ได้นะคะ อันนี้แม่น้อยถือว่าเอ้ามันคลุกในกระทะมันสิสะดวกกว่านะคะเพราะมันใหญ่นะคะแม่น้อยก็จะคลุกในกระทะจังซี่นะคะ บ่ต้องผัดเลยค่ะข้าวเฮาฮ้อนๆนั่นแหละค่ะตักมาจากหม้อนะคะ จากนั้นในนี้แม่น้อยจะใส่แค่ น้ำตาลนะคะ นิดหน่อยนะคะ ผงชูรสค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดเดียวนะคะ นิดเดียวก็ต้องหลายเพราะว่า เขามีเกลืออยู่ในกระเทียมเจียวแล้วนะคะ เนี่ยเท่านี้ก็แซ่บแล้ว อาหารของแม่น้อย สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ แม่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ขายลาบขายก้อย น้ำกระเทียมเจียวในอั่น ในหม้อที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะแม่น้อยเอามาคลุกข้าวกิน เพียงแต่ว่ามื้อนี้คลุกใส่กระทะนะคะ ปกติก็คลุกในจานนั่นแหละ แต่ว่าแม่น้อยว่ามันคลุกง่ายกว่าก็เลยเอามาคลุกให้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ ข้าวคลุกกระเทียมเจียว ก็เสร็จสรรพข้าวคลุกกระเทียมเจียวหมู ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยในเมนูของแม่ไหย่น้อยนะคะ น่ากินไหมคะ ข้าวคลุกกระเทียมเจียวหมู จากนั้นแม่น้อยก็จะเพิ่มความแซ่บ ลงไปนะคะ สมัยเป็นเด็กน้อยบ่ได้ใส่นะคะ สมัยนี้ฉลาดแล้วว่าอันใดมันสิแซ่บก็ใส่ลงไปนะคะ ก็สิเป็นผักชีนะคะ ผักชีโรย มันก็จะหอมและน่ากินกว่าเนาะค่ะ เนี่ย จะจัดจานให้พี่น้องเบิ่งว่า เห็นบ่เมนูวัยเด็กของเรามันก็น่ากินขนาดนี้นะคะ เห็นบ่คะ กินกินแต่มันเลยก็ได้ หรือว่าพี่น้องจะกิน กินแต่มันเลยก็ได้ หรือว่าพี่น้องสิกินคู่กับน้ำจงน้ำจิ้ม หรือแจ่วก็ได้ แต่ว่าแม่น้อยน่ะกินซ้ำนี่ก็แซ่บนะคะ ถ้าในตอนเป็นเด็กน้อยซ้ำนี่เลิกเรียนมาได้กินจังซี่ก็โอ้ยสุดยอดแล้วนะคะ เห็นบ่คะ ข้าวคลุกกระเทียมเจียวหมูของแม่น้อยก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งเมนูที่พี่น้องติดติดอกติดใจแล้วก็อยากกินต่อไปเนาะค่ะสำหรับแม่น้อยมื้อนี้ก็ มีของแถมนะคะ มีของแถมก็เป็นพุ่นนะคะแจ่วปลาแดกตอนกับผักแยกกันย่าไหมานะคะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะก็นี่แหละหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อยนะคะ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เมนูสมัยเป็นเด็กน้อยของแม่ไหย่น้อยเวลาใจใจจ้ารักนะจุ๊บๆ